โอละนอ แล้วว่ากาบายคุณพระขอเดชะบารมีคุณพระศรีอริยะคุณพระคุณสงฆ์คุณแก้วสามประการ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกจงมาดลบันดาลให้คุณศีลคุณทาน คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์จงมาปกมาคุ้มจงมากุมมาบังเอ จงมา กันมาเลี้ยงยามลำเอ ไว้ โอ ละนอ นวลนวลนี้ และสองมือยกเสกเราก้มกราบคารวะสาธุเด้อคุณพระนอพุทธองค์บูรมาลำลักษบวงบุญคุณพอผิดสิ่งใดละขอหลงแจงสองทับให้ปัญญาเลิศลำสอดสองสมองใสผิดสิ่งใดไว้แวว ไว้แววผสมทุกสิผสมลายลุ่นหมู่ให้คนฟังได้หูหลงฟอนใส่น้ำวายไปเบิดทุกกรรมทุกกรรมคุณพระอรหันต์นึกให้มาปัดและไปชาถึงนำความดูผู้ทำคุณพระประนอมความถูกผู้แดงแกงชาให้มาสู่ผู้ขาอย่าไล่ห่างวางดีผู้ขาลำอยู่นี่อยู่ในสถานที่คุ้มนุ่มคุณนั่นเด้อผู้ทำคุณพระคุณทำคุณพระถนอมความผู้สึกมาสอบมาสิบวินทั้งสอสอคนและพี่และน้องไก่ไก่วสุคนคุณและผู้ใดอยู่กน อยู่กันมายืนนั่งฟังก่อนอย่าเฝ้าหนีเมืองนอนฟังก่อนวันนี้มันเช้าดีเมืองนอกพนมก่อนกลมกลางบางทีเด้อบางทีมันอาซา อาซาความเบาบางตอนกะยาสีฟ้าเดือดร้อนเดือดร้อนสั่งก่อนหงสี ทั้งฟังแล้วก่อนฟังก่อนหงสีทั้งผสมลงขี้วาสิกรรมก่อนนอน ก่อนนอนจากมาก่อนลำหนีบ้านทั้งดีเดินสู่มาลำเธอนี่จงฝนเข่าใส่กันดี มาไก่บันนี้เกี่ยวพี่น้องจะบาสกอนบันนี้เก้า บ่ได้พ่อสาวมาลำหงท้องโดนแล้ว จักปีแล้วเฮาเท่ามื้อนี้บ่ได้พ่อกัน
เท่าก็เก่า
บ่พ่อโดนปานนี้เจ้าก็หุ่นดีแท้ซะเด้แล้วเนี่ย
หุ่นดีจังได้กินเขา
เบิ่งพี่น้องมีแต่แนวใหญ่
หุ่นดีแบบหมูเด้งนะหมูเด้ง
ๆมันยังเยอะ เว้ยเนาะข่อยเซลกันอยู่กับสองคนหมอแค้นกันเลยเนาะ เฮ้ยเนาะเป้าไปหน้าที่เต้านั่นน่ะ ฮะ เสียเสียงมาแค้นได้ปะ เห็นแล้วไหม อีหยังเนี่ยพกหยังมานำเนี่ย
ฮะ
พกหยังมาเนี่ย
อมแล้วดูด
คือ
ฮะ
ดีโด้เหรอ
เออคันว่าเป็นดีโดก็เอาไปขายน้ำลานค้าเด้อ
ฮะ มาไก่มาไก่มือนี่ เลยพ่อกันไหม พ่อกับหมอแค้นกับไหมพ่อกับนางเอกกับไหมมือนี่นนทนาเสียงทองมันสิเป็นส้มใดสิเป็นสาวาหรือสิเป็นซีวีเอาเกี้ยวหมอลำผู้ยิ่งจะบาดสะก้อนบาดแดง ใจเย็นได้อลาเด้อ มือนี้ขออนุญาตเอื้อนลาเด้อมือนี้
สิกากัดปากแม่เนาะ
มัน สาธุเด้ออย่ากัดเถอะเด้ออย่ากัดเถอะเด้อกัดอย่างอื่นกัดมองใดก็ได้อย่ากัดหำสวะ นางเอ๋ยก็ฟังเด้อน้องฟังเด้อเกี่ยวก็เกี่ยวเกี่ยวไม่ฟังเด้อเกี่ยวก็เกี่ยวเกี่ยวไม่โอเด้อนางเด้อโอเด้อนางเด้อขอพระได้มาแม่พระนารวมห่วมไผ่เกี่ยวไก่ไก่เกี่ยวไก่ไก่ไหลเข้าไปอยู่ในผิวสักเสียวมาดินสักเส้นลงมองลงมองสวิสวายยกอ้อยลงลิงลองเลงเป็นนันเดอสถิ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 เบิ่งปากละสิหน่วยตัวตวมตัวตัวตวมตัวละกวยอูนอนเปสิเสมาตับสิเสมาตับสิเสมาตับไปเห็นแก่เคียงหัวหัวบานบานกลางบุไปเบิ่งลมมาพาตึงตึงแสดงการขึ้นใหม่ลานางเอ้ยสาวหงทองงามไหลเด้ ลานางเอ้ย นางเอ้ยสาวหงทองงามไหลเด้งามไหลเด้งามงามงาม งามอีหลีละมือนี่ สาวหงทองงามไหลเด้งามปานที่ประถอนไทยพระอินแต่งลงมาถอนไทยพระอินแต่งลงมาอาดิชาคุณเฮาอารามสีสวยโกพระจันโทถึงฟ้าดวงดาดามองพระหน้าน้องพีน้องพีมองพระหน้าน้องพีว่าจะได้อีกก็ดีโปรดพอยิ้มบอกได้มาลองยิ้มเบิ่งดูยิ้มหยอกสู้ยิ้มหยอกสู้ทำท่าเขิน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 แบบตาพี่สายเพิ่นเบิ่งพระนางบอกคอย ยิ้มนิดเถิดแม่สาวน้อย ยิ้มนิดเถิดแม่น้อย
บ่หน่อยเด้
ยิ้มนิดเถิดแม่น้อย มันมาจากไหนล่ะแม่ ไก่สต็อกไปแล้วเด้ว่า อย่าเด้ออย่าเด้อ ยิ้มนิดเถิดแม่น้อย สุดยอดครับผม ยิ้มนิดเถิดแม่น้อย ยิ้มน้อยเวลาจะลำยิ้มน้อยเวลาจะลำบุญตาแม่มหาเสน่ห์ บุญตาแม่มหาสดีหอมดอกสลีเบสลีลอยลมทรงน้ำยิ้มวันถึงข้าวจีทรงน้ำยิ้มวันถึงข้าวจีโอเดือนาดือโอเธอนาดือขอพระได้มาหลวงพ่อนั้นแล้วระยะกายส่วนว่าอายส่วนว่าอายเกือบป่ามรณะส่วนว่าอายเกือบป่ามรณะอยากตหันใจป่าละนอข้าวนี้เห็นที่อายใช้ลำน้องเกี่ยวเกี่ยวบอนได้หัวใจสลอทออ้อยเธอมาหน่อยจะได้ไหมน้องนา เธอมาหน่อยจะได้ไหมน้องนาง เธอมาหน่อยจะได้ไหมน้องนางเตรียมตัวยืนยั่วอยู่ทำไม เตรียมตัวยืนยั่วจะทำไมจะถอยจะอย่าถอยจะเถิบเข้ามาอีกนิด เธอมาชิดได้ตีกับพี่เธอน้องนางเธอมาชิดได้ตีกับพี่เธอน้องนางรูปรอถูชอบมาป้ารูปรอถูชอบมาป้าบนให้ใจพี่เธอนางอย่าหักกันเจอเมืองพ้นหรือบอระบือบานไผ่พ้นเพียงหรือบอระบือบานไผ่หาวันไหนสิโกคือน้องบ่เห็นบ่เห็นและคือน้องบ่เห็น ฮะ ไปบาดเดี๋ยวแบบไหนบาดนี้เท่าเฮา ว่าจังไดก็ว่าให้พี่น้องได้ม้วนสัตว์ตัวเฮาบาดเนี่ย
โอ้ยสะอ่อนเนาะ
อันนี้เงื้อได้ครับผม
เงินแล้วยางตาย
ยางแหละครับผมคิดว่าอยู่นี่ มันก็สิบ่เป็นเงื้อแหละล่ะยางตายค่อยออกแล้วล่ะ แต่น้ำเงื้อกับซ้ำนี้น้ำสีสิซ้ำใด
เออ
สวัสดีให้จักสามโบกนะครับพี่น้องครับผม ขอบคุณเสียงปรบมือครับผมยกแรงแหกหมานไปถึงอ่อย่อถึงคู่